เออ ต้องให้พอดเปิดก่อน
สวย สวย
พอดเปิดก่อน
ขอบ ถ้าฝนตกลงมาอีกนิดนึงน่าจะดีอยู่ค่ะ แต่นี่ไม่มี
สวยพอดเยี่ยม
อ้าวเก้า
ปล่อยมือทีน้อง
ลองนั่งปล่อยให้ไหลเข้า
เออแบบนี้ดี อืมอืม เยี่ยมเยี่ยม ตีลูกขาวอ่ะ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมตีโดนครับ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมตีโดนครับตีแบบ ไม่ต้องไม่ต้องกดดันอ่ะ
สวยงามพอดเยี่ยม
ยังมั้ง ยังยังยัง
มือน้อง
ห้าสาม
สวย นั่นเอ้ย อุ้ยเอ้ย หยุดหยุด หยุดหยุด เยี่ยม เยี่ยม เออ เออเปลี่ยนแล้วโอเคมา ก็สวัสดีคนดูทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับเข้ามาใหม่แล้วฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ เฮ้ยโอ้ยเข้าไปได้ไงอ่ะ โอ้ยเข้าไปได้ไงอ่ะ น้ำหนัก กูตัวเล็กไอ้นั้นตัวน้อย สวยโอ้ปื้มสุดยอดปื้มสุดยอดเลย นี่ครับปื้มครับแก่นได้ยอมเลยใช่ฮะ
ติดเป็นกุ้งแผ่
เอาเก้าจัดไป
มันมี
ขออนุญาตนักกีฬานะครับ เหลือเวลาทำการแข่งขันอีกเก้านาทีนะครับเวลาทำการแข่งขันอีก
ยกมา นี่ ไง บอกแล้วตี มา นี่ ไง
เก้านาทีนะครับ
บอกแล้วตีมา